รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมีนาคม 2567 นะครับในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์สำคัญทีเดียวนะครับก็คือดาวพระราหูจะมีกำลังสูงสุดนะซึ่งอาจารย์ก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะตั้งแต่ช่วง 26 กุมภาพันธ์ถึง 21 เมษายนเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยจะร่วมกับดาวพระเกตนะซึ่งในตำนานเนี่ยดาวพระราหูกับดาวพระเกตเนี่ยมีร่างเดียวกันแล้วโดนพระอินทร์ขว้างจักรไปตัดออกนะทำให้ท่อนบนกลายเป็นพระราหูท่อนล่างกลายเป็นดาวพระเกตนะและช่วง 26 กุมภาถึง 21 เมษาเนี่ยนะฉะนั้นก็เป็นเดือนมีนาทั้งเดือนเนี่ยดาวพระราหูกับดาวพระเกตจะโคจรร่วมกันนะพอร่วมกันเสร็จเนี่ยดาวพระเกตเองก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาก็ไปเร่งให้ราหูเนี่ยมีกำลังมากมีฤทธิ์มากนะฉะนั้นในเดือนนี้ นะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตในหลายๆคนเลยเปลี่ยนระดับชีวิตเลยว่าวัดกันเลยว่าปีนี้จะดีจะร้ายอยู่ที่เดือนมีนาคมนี่แหละถ้าใครมีแนวโน้มที่จะดีแปลว่าตลอดทั้งปีนี้ดีแน่นอนแล้วนะแต่ถ้าใครมีแนวโน้มจะแย่โอ้โหต้องแก้ไขเลยโดยด่วนนะโดยจะมีจังหวะของดาวย้ายเนี่ยนะครับ4จังหวะ ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนวันที่3ดาวพระพุธเสริฐนะดาวพระพุธโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารการค้าการเจรจานะใครกำลังจะไปเจรจาใครจะไปสื่อสารก็อาศัยการโน้มน้าวให้ดีแล้วกันนะครับช่วงที่2วันที่9นะดาวพระศุกร์เนี่ยเสริฐอีกเหมือนกันเดินหน้าอย่างรวดเร็วดาวพระศุกร์ก็เป็นตัวแทนของโภคทรัพย์เป็นตัวแทนของโลกิยะต่างๆนะ ช่วงกลางเดือนนะ วันที่14มีดาวพระอาทิตย์ย้ายดาวพระอาทิตย์ก็เป็นต้นกำเนิดนะเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเป็นต้นกำเนิดนะแล้วย้ายเข้าไปเจอกับดาวพระราหูดาวพระเกตอีกโอ้โห ตั้งแต่15มีนาเป็นต้นไปเนี่ยนะแรงเลย ดาวพระราหูจะมีฤทธิ์มากมีกำลังมากนะบางคนจะวุ่นวายกันเริ่มตั้งแต่กลางเดือนนี่แหละนะจะรู้เลยว่าจะอยู่หรือไปจะดีไม่ดีอย่างนี้นะพอวันที่15ก็ดาวอังคารย้ายอีกนะครับเนี่ยมีจังหวะดาวย้ายหลายดวงนะแล้วพอช่วงปลายเดือน27มีนาเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธจะพักองศาแต่พักช่วงสั้นๆนะพักประมาณ2สัปดาห์นะใครจะมีการเจรจาสิ่งใดใครจะสื่อสารอะไรพยายามทำให้เสร็จก่อนวันที่27มีนานะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้ซึ่งอาจารย์ทำคลิปไว้ให้แล้วนะ ดาวพระราหูมีกำลังมากนะเดี๋ยวจะใส่ไว้ท้ายคลิปนี้ก็ไปดูกันด้วยใครยังไม่ได้ดูนะแล้วสิ่งที่อาจารย์ดูนี้เป็นดูแบบลัคนานะครับใครที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองก็ไปพิมพ์ใต้คลิปต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใช้5อย่างนะถึงจะผูกออกมาเป็นลัคนาได้ถ้าใช้เป็นราศีมันจะไม่แม่นยำนะอย่าไปดูราศีเพราะราศีเนี่ยมันใช้แค่วันที่กับเดือนนะมันจะมีความแม่นยำสัก 10% เท่านั้นเองนะคราวนี้ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ลัคนาตุลมีนาคม 2567 นะครับ ชาวลัคนาตุลเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์จะมีการโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะโคจรไปอยู่ที่เรือนปุตตะนะเชื่อว่าชาวลัคนาตุลในเดือนมีนาคมนี้นะ จะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วการตัดสินใจเนี้ยมันจะค่อนข้างกดดันนะและมีสิ่งที่ต้องจัดการมีสิ่งที่ต้องทำให้มันเสร็จสิ้นนะและเป็นการตัดสินใจที่สำคัญของชีวิตด้วยนะชาวลัคนาตุลเนี่ยนะ โดยตั้งแต่วันที่3มีนาเป็นต้นไปดาวพระพุธนะโคจรเสิร์ชนะเสิร์ชเข้าสู่เรือนอลินะดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือน สุภะนะสุภะก็หมายความสุขนะความสุขเข้าสู่เรือนอลิแปลว่าเนี่ย แหมความสุขของเรามันอาจจะลดลงหน่อยหนึ่งมันต้องสู้ต้องลุยต้องเหนื่อยต้องจัดการโน่นนี่นั่นนะและดาวพระราหูไปมีกำลังมากในเรือนอลิซะอีกอลิก็หมายถึงต้องสู้ต้องลุยต้องทนนะฉะนั้นจะส่งผลให้เดือนมีนาคมนี้ชาวลัคนาตุลเนี่ยวุ่นมากขึ้น วุ่นวายมากขึ้นนะวุ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้วุ่นตรงนั้นตรงนี้นะต้องประสานงานคนนั้นคนนี้นะแล้ววุ่นแบบคนนี้อยากได้อย่างนี้คนนั้นอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้พยายามตอบสนองวุ่นวายนะเนี่ยตั้งแต่วันที่3เป็นต้นไปนะจะออกแนววุ่นวายซะหน่อยนะทำให้ไม่ได้มีความสุขแบบชนิดที่ว่าชิลอะไรเงี้ยนะเดือนนี้ไม่ชิลนะ พอวันที่9ดาวประจำตัวย้ายราศีนะย้ายราศีเสิร์ชเข้าสู่เรือนปุตตะปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์โครงการหมายถึงเด็กหมายถึง การเริ่มต้นนะฉะนั้น ใครที่จะเริ่มงานใครที่จะต้องทำงานหรือใครที่จะต้องทำอะไรเนี่ยนะ มันจะต้องประสานมากขึ้นเรื่องนั้นเรื่องนี้คุยต้องเตรียมการต้องพูดคุยนะส่วนใครที่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็เริ่มต้นด้วยความกดดันนะอย่างน้อยก็กดดันตัวเองจะทำได้ไหมจะดีหรือเปล่าต้องตัดสินใจต้องคิดเยอะนะแล้วก็ต้องใช้จ่ายเงินมากขึ้นด้วยอย่างนี้นะในเดือนนี้ฉะนั้นชาวลัคนาตุลก็วางแผนดีๆนะ พอ วันที่14เป็นต้นไป14มีนาเนี่ยนะ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะ ย้ายราศีนะเข้าสู่เรือนอริอีกนะลาภะไปเป็นอริอีกโอกาสมีเข้ามามากมายทีเดียวนะโอกาสมาแบบชนิดว่าต้องเลือกนะดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินก็โคจรเข้าสู่ เรือนปุตตะอีกนะฉะนั้นกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยชาวลัคนาตุลเนี่ยจะมีโอกาสดีๆใครจะทำงานก็จะมีงานหลายอย่างขึ้นมานะให้ได้เลือกใครสมัครงานหรือใครวางแผนไปทำงานก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาหลังกลางเดือนฉะนั้นก็อย่าเพิ่งรีบเลือกอย่าเพิ่งตัดสินใจตั้งแต่ต้นเดือนรอหลังวันที่14มีนาเป็นต้นไปนะมันจะมีข่าวดีมีให้เลือกเอานู่นนี่นั่นนะ แล้วก็บางคนก็อย่าใจร้อนนะเนื่องจากพองานมันเยอะเข้า คนนู้นจะเอาแบบนั้นคนนี้จะเอาแบบนี้มันก็ต้อง จัดสรรนะทำงานบางครั้งแข่งกับเวลาบางครั้งก็เหนื่อยบางครั้งก็อึดอัดอดทนนะต้องสู้ไปนะทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีในเดือนนี้นะครับ ช่วงปลายเดือนวันที่27มีนาถึง16เมษายนเนี่ยดาวพระพุธนะก็จะโคจร ถอยหลังเดินถอยหลังนะฉะนั้นชาวลัคนาตุลจะเจรจาสิ่งใดจะทำอะไรก็ ใช้ความมุมานะพยายามทำให้เสร็จก่อนวันที่27นะไม่งั้นมันจะต้องรอนะ ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ 89526 หนังสือบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงสืบชะตาใหญ่เป็นบทสวดมนต์สำหรับสายมูเตลูโดยเฉพาะมีทั้งมนต์พระปริตรและมนต์คาถาเสกสรรเป็นบทสวดมนต์ที่เทวดาในแสนโกฏจักรวาลชอบฟังที่สุดมีพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนเทวดาที่กำลังจะหมดอายุไขเมื่อได้สวดแล้วกลับมีรัศมีกายต่ออายุไขที่เป็นทิพย์ยืนยาวถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรเป็นบทสวดสำหรับแก้เคราะห์ต่ออายุไขใครที่มีทุกข์หนักชีวิตติดขัดเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายทำอะไรไม่ขึ้นมีอุปสรรคในชีวิตเยอะศัตรูปองร้ายปัญหาคดีความปัญหาจากเคราะห์กรรมต่างๆในหนังสือสวดมนต์นี้มี QR code ให้สแกนฟังเสียงสวดนำและสวดตามมีทั้งบทสั้นและบทยาวตามเวลาที่เราสะดวกถ้ายังไม่ได้สวดสแกนเปิดเสียงสวดให้เป็นมงคลทั่วบริเวณหากใครป่วยหนักสวดไม่ไหวก็สแกนเสียงสวดเปิดให้เป็นมงคลแก้เคราะห์อานิสงส์เหนือประมาณพร้อมพิธีกรรมที่สำคัญเสริมดวงเร่งให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนามีขั้นตอนการเตรียมเครื่องบวงสรวงมีบทพูดขอขมากรรมขออโหสิกรรมขอถอดถอนศัลยกรรมด้วยวิธีการที่ถูกต้องสัมฤทธิ์ผลวิธีอุทิศบุญที่ถูกต้องวิธีกรวดน้ำวิธีเบิกบุญมาใช้แก้ปัญหาการทำเทวตาพีการลาพระพุทธภูมิเพื่อเสริมดวงให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง หนังสือสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงสืบชะตาใหญ่ หนังสือมงคลที่ควรมีทุกบ้าน ของขวัญอันล้ำค่าทรงคุณค่าแก่ผู้รับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Line @OpenDao ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ 10 โมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี2567เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆ2เดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ